เธอไม่ดูหรอกนะ มันยาก สวัสดีชาวอาร์ตทุกท่าน อยากเขียนสีน้ำมันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก่อนดี ใช่ป่ะ คลิปนี้มีคำตอบ ไปดูครับ ไป ผมพาไปดูว่ามันต้องซื้ออะไร อะไรจำเป็น อะไรไม่จำเป็น มือใหม่ ไป มา มา มาสิ มา ไป โอเค มาเข้าเรื่องทุกคน มือใหม่เขียนสีน้ำมัน สิ่งที่ควรจะซื้อเลยก็คือสีน้ำมันเลย อันดับที่ 1 เลยนะครับ สีน้ำมัน อะไรก็ได้ ถ้าอยากให้ผมแนะนำ วินเซอร์ก็ดีนะครับทุกคน มันมีหลากหลาย หลายเกรด หลายแบรนด์นะ มีทั้งหลอดใหญ่นะครับ แล้วก็หลอดเล็กๆนะ ได้หมดเลยนะครับ สีนะ โอเค จบ ต่อไป ข้อที่ 2 คือพู่กันครับ พู่กันดีๆ ก็คือพู่กันที่เราชอบอะนะ หาซื้อง่ายๆ ทดลองก่อน เทสก่อนนะครับ เอาที่ราคามันไม่แพงมากนะครับ มือใหม่แนะนำเขียนสีน้ำมันเนาะ พู่กันนิ่มๆ จะดีที่สุดนะครับ พู่กันนิ่มๆ แบบนี้จะดีที่สุดเลยนะครับ นะฮะ มือใหม่นะ สี พู่กันอะไรอีก สีน้ำมันอะไรอีกนะ เขาก็ต้องมีพวกน้ำยาหรือมีเดียมนะครับ มีเดียมมีอะไรบ้าง มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่มือใหม่นะครับ น้ำมันลินสีด ผมว่าโอเค อ่ะ แบรนด์ไหนก็ได้ ที่เขียนว่า linseed oil นะ แบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นน้ำมันญี่ปุ่นนะ <laughs> นะครับ ซึ่งน้ำมันเนี่ยใช้อันอะไรก็ได้นะ เป็น linseed oil แล้วกัน หาซื้อง่าย สามแล้วนะ โอเค สี่ ไปไวๆเลย สี่ก็คือน้ำยาล้างทุกคนนะ น้ำยาล้างอะไรก็ได้ ยุคนี้มีน้ำยาล้างที่ไม่มีกลิ่นนะครับ ก็มีขายนะ หรือใครจะใช้น้ำมันสนก็ได้ กลิ่นแรงหน่อยนะ มึนๆหน่อยนะครับ น้ำมันก๊าซก็ได้ ผมใช้น้ำมันก๊าซแบบไม่มีกลิ่นนะครับ แต่ที่สำคัญคือภาชนะที่ใส่มันนะครับ อ่ะ แบบนี้ เอาแบบนี้ แบบนี้ได้ นี่นะ เทน้ำมันก๊าซลงไปนะ เราก็ล้าง อ่ะ เราเขียนเสร็จใช่ปะ เขียนเสร็จเช็ดก่อน ล้าง ซับน้ำออกไป แล้วก็ปิดฝานะครับ แบบนี้ป้องกันกลิ่นนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องกลิ่นนะ สีน้ำมัน แต่คนอยากจะเขียนสีน้ำมันก็ต้องเข้าใจเรื่องกลิ่นพวกนี้ด้วยนะครับ กลิ่นที่แรงๆส่วนใหญ่จะมาจากพวกเนี้ยนะ น้ำมันก๊าซบ้าง ลินสีดบ้างนะ สีก็มีกลิ่นนิดหน่อยนะครับ มีอะไรอีกไหม นอกจากเนี้ย มือใหม่ต้องซื้ออะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ทิชชู่อะ เอาไว้เช็ดสีนะ ทิชชู่เอาไว้ซับ เอาไว้เช็ดสีออกนะ ล้างพู่กันแล้วก็เช็ด เช็ด เช็ดแบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะ เราไม่ได้เจาะลึกแบบลิคงลิควินต่างๆนะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายทุกคนนะครับ แต่มือใหม่เอาแค่นี้พอ อ่ะ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ มีเกรียงด้วยนะ เกรียงนะครับ เกรียงใช้ผสมสี มีอะไรไหมหรือจะใช้เกรียงแบบนี้เลยก็ได้ <laughs> เหมือนกันนะครับมือใหม่ก็มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมายทุกคนอะไรบ้างทวนซิมีอะไรบ้างสีพู่กันน้ำมัน linseed แล้วก็น้ำยาล้างพู่กัน นะครับ กระดาษเอาไว้เช็ดหรือผ้าอะไรก็ได้ห้าอย่างห้าอย่างแล้วก็เกรียง หกอย่างนะครับ มีอะไรอีกมีเฟรมผ้าใบสิ เฟรมผ้าใบเฟรมผ้าใบด้วย ไม่งั้นเราจะไปเขียนในอะไรล่ะบนไม้เหรอ แต่มันก็ได้นะเฟรมผ้าใบนะไม่ต้องแพงมาก เรียนรู้เรื่องสีก่อนนะครับ รู้จักทำความรู้จักกับสีน้ำมันเนี่ย ก่อนนะทำความรู้จักกับมันก่อนว่า feeling เป็นไงชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็ไปต่ออัปเกรดเรื่อยๆแต่ถ้าไม่ชอบล่ะ ก็เลิกได้นะไปอะคริลิกก็ได้นะ ซื้อ ไม่เยอะ save งบนะส่วนเรื่อง stand โต๊ะสีต่างๆได้หมด นะครับมือใหม่ใช้จานสีเลยก็ได้หรือฟิวเจอร์บอร์ด ตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ
Wow.
จะใช้จานสีที่เป็นไม้ก็ได้สแตน ก็ได้หรือจะวางพิงบน โต๊ะก่อนก็ได้นะเพื่อทดลองทดสอบหรือ stand เล็กๆก็ได้หมดเลยทุกคนนะครับ แล้วแต่งบประมาณนะครับ อันนี้คือ safe ที่สุดแล้วรวมๆแล้วกี่อย่าง6 7 8อย่างมั้งนะมือใหม่นะ <laughs> นะฮะนี่มือใหม่ นี่มือใหม่ทุกคนโอเคมีแค่นี้ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ ฝึก skill เยอะๆเล่นกับมันเยอะๆนะครับทำงานศิลปะให้สนุกและมีความสุขกับมันเยอะๆนะครับส่วนเทคนิคการเขียนเริ่มต้นเขียนยังไง ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้หมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยนะ เธอไม่ดูหรอกนะมันยาวไปไปละแค่นี้แหละบ๊ายบายขอบคุณทุกคนบ๊ายบายจ้ะไปแล้วบ๊ายบายนะครับไปแล้วโอ้ย